สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike วิภาวดี สี่สิบสอง งามวงศ์วาน ห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Ducati M เจ็ดเก้าห้า เอ บี เอส ปี สองพันสิบสาม ถามว่าทำไมวันนี้เปลี่ยนมุม เพราะว่าตอนนี้มุมมันเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็รถไม่มีขายด้วย วี โฟร์ ยังอยู่ที่อู่ service อยู่นะ ก็เหลือ แปดสองหนึ่ง สีดำหนึ่งคัน แล้วก็รับเจ้าหนี้มาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม ก็คือมี เอ บี เอส เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้วิ่ง หมื่นเก้าพัน คันนี้บอกก่อนเลยว่าเปิดขายที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือเอาง่ายๆอีกบาทเดียวแสนน่ะ เราบองบอกเลยว่าคันนี้แตกต่างจากคันที่กำลังโพสต์ขายคันอื่นอย่างสิ้นเชิง เพราะอะไร เพราะมีท่อ thermic เปล่า เปล่าครับ เพราะว่าคันนี้เราทำการซื้อมาเรียบร้อย service ให้แบบทุกอย่างที่มันควรจะต้อง service อาการสามัญประจำรุ่น สายพานไดสตาร์ททำให้หมดแล้ว ลูกค้าซื้อ เก้าพัน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปนะครับ ท่านได้รถใหม่พร้อม service แบบจัดเต็ม รถก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แล้วก็มีท่อ Termignoni ด้วย กรองอากาศแต่งนะครับผม แต่ว่าจะเป็นรถกล่องเดิม บวกพันไดสตาร์ทใหม่เรียบร้อย แล้วก็รถเนี่ย clean clean เลย ถ้าคุณอยากได้แต่งสวยๆเนี่ย หาท้ายมาใส่ หาชิวหน้ามาใส่คุณก็ได้รถที่สวยแล้วนะครับผม บอกเลยว่าคันนี้ service อะไรบ้าง คันนี้ present ที่การ service เพราะซื้อรถมาไม่ได้ service อะไรเลย เจ้าของจอดมาสองปี จอดอยู่ใต้ร่มนะ สองปีอ่ะ คือสีเสือดีหมด แต่มีขี้จิงจงขี้จิงจกอะเต็มเลย เราเอามาล้างให้เรียบร้อย เปิดถังน้ำมันเปลี่ยนแบตเตอรี่ยูซ่าใหม่ สิบสอง บี บี เอส อันนี้ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนสาย vacuum เป็นสีน้ำเงิน ส-สาย vacuum เปลี่ยนทำไมกันเบาดับนะครับ นี่ เปลี่ยนให้เรียบร้อย รถสิบปีมันชอบแตกนะ พอแตกปุ๊บมันก็เบาดับ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อ ตั้งวาล์วเปลี่ยนซีลิง เปลี่ยนชิมวาล์วเรียบร้อย สายพานเปลี่ยนใหม่ ลูกรอกดูอัจจระบีให้เรียบร้อย ของเก่ายังใช้ได้นะครับผม น้ำมันเครื่องกรอง น้ำมันเบรกหน้าหลัง น้ำมันคลัตช์ อะไรกันหัวเทียนสองหัว เช็คระบบใหม่เปิดมาทั้งคันเหลือแต่โครงแล้วก็ทำให้ลูกค้าใหม่หมดเลย รีวิวให้หมดเลย คือเอาไปลูกค้าเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ กับ เจ็ดเก้าห้า เอ บี เอส คันนี้ ร้านอื่นรับรถมาอาจจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบวกกรอง แต่ร้านผมซื้อมาผมเปลี่ยนให้หมด ใครอยากดูใบเสร็จไม่เชื่อว่าผม service เข้าไปที่อู่โกกาลาดได้เลย หรือแชทหาผมเดี๋ยวส่งใบเสร็จให้ ใครเข้ามาดูผมส่งใบเสร็จให้ดูนะครับ ว่าเราทำการ service จริง โอเค กล่อง catalytic box ถอดเรียบร้อย ถามว่ากล่องตัวนี้มันถอดทำไม เพราะว่าถ้าไม่ถอดนะครับ เวลาเครื่องมันร้อนๆนะ เปิดถังน้ำมันมันจะดังฟู่ ก็คือไอน้ำมันมันจะตีขึ้นนะครับผม อันนี้ไม่ดังแล้ว อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไปเรียบร้อย โอเคครับผม เดี๋ยวปิดให้นะครับ ประมาณนี้ แล้วที่สำคัญเราเช็คน็อตปลอดภัยด้วย เช็คน็อตปลอดภัยก็คือย้ำพวกน็อตพวกเนี้ย อ่ะ ว่ามันแน่นไหม อะไรไหม ขับขับไปล้อหน้าแซงล้อหลัง ล้อหลังแซงล้อหน้าแบบนี้ไม่เอานะ คือเราซื้อมาเนี่ย เก็บต้องเก็บให้ทุกจุดนะครับผม เก็บให้ทุกจุดเลย คาร์บอนคาร์บอนมีหมด เป็นประมาณนี้สำหรับ เจ็ดเก้าห้า เอ บี เอส คันนี้ขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ารถปี สองพันสิบสาม เนี่ยเอ่อไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับผม เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกบาทเดียวแสน ท่านใดที่ต้องการซื้อเงินสดเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการลดให้ได้ แต่ราคาลดได้ไม่เยอะนะครับ นี่อันนี้ แดงเหลืองเลย สามเจ็ดศูนย์ มีเกียร์โยงครับผม เกียร์โยง อาร์ เอส วี แล้วก็คาร์บอน Kevlar ด้านหลังนะครับผม จริงๆของแต่งอ่ะ ก็ไม่ได้ strict อะไรมาก ก็เป็นถือว่าเป็นรถเดิมๆ เครื่องแห้งๆนะครับผม ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษไปกว่าคันอื่น แต่ว่า ลูกค้าซื้อรถไปอ่ะยังไงก็แต่งตามหลังได้อยู่แล้วแหละ แต่ถ้าจะเอาให้ดีอ่ะควรที่จะ service ให้จบลูกค้าจะได้ไม่ต้องปวดหัวนะครับ ในเมื่อเราจ่ายเงินแสนทั้งที บางคนแสนนึงเก็บทั้งชีวิตนะครับ พอมาเจอรถเอ้ย ขับขับไปขี่ๆไปสายพานขาดซวยแล้วเปลี่ยนทั้งเครื่องอีกสองสามหมื่น ซื้อคันที่จบๆดีกว่าไหมคันนี้นะครับ พร้อมใบเสร็จจากอู่โกกาลาดนะ แชทมาได้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูใบเสร็จนะครับ เปลี่ยนแทบทุกอย่างพร้อมแบตเตอรี่อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังเสียงก่อน รอบมันจะเบานิดนึง เดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมจะทำการไปเอ่อ calibrate รอบให้ใหม่นะครับผมไม่มีปัญหาง่ายๆ ไขควงตัวเดียวไขได้เลย อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ นี่เลย มา ลั่นๆกันไป ไม่อยากเบิ้ลมากนะ เดี๋ยวข้างบ้านพอดีมีคนอยู่ ดับเครื่องให้ก่อน นี่นะ สามารถเปิดไฟสูง เปิดไฟต่ำ ดู info ได้นะครับ เวลากด info คือตรงนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน เพราะว่าที่ต้องดับเครื่องเพราะว่าอะไร ข้างบ้านเสียงมันก้องมาก อ่าดับไปก่อนนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ระบบ เอ บี เอส ทำงานได้ปกติ ระบบไฟทำงานได้ก็โอเคนะครับผม หัวทงหัวเทียนใหม่ ใครอยากได้เข้ามาเลย ปี สองพันสิบสาม ขี่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาดูคาติ มา ใครอยากได้เข้ามา วิภาวดี สิบสอง งามวงวาน ห้าสิบสี่ หรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม รถจบจบแบบนี้ มีที่ร้านผมนะครับ ที่อื่น service ยังไงไม่รู้ แต่เรา service แบบนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ